ห้า ประเด็นหงส์เฉือนเบิร์นลีย์ลิเวอร์พูลบุกเฉือนเบิร์นลีย์หนึ่งประตูต่อศูนย์จากจุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า คว้า สาม คะแนนสำคัญในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา แม้เกมนี้เจ้าถิ่นเล่นรับอย่างเหนียวแน่น แต่ความผิดพลาดของฮันนี่บาลที่ทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษ และทำให้หงส์แดงรอดตัวอีกครั้ง และนี่คือ ห้า ประเด็นที่เห็นได้ในเกมนี้ หนึ่ง ประตูชัยในช่วงท้ายเกมอีกแล้ว สี่ เกมแรกลิเวอร์พูลเก็บชัยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือทุกนัดต้องลุ้นถึงช่วงท้ายเกม เปิดซีซั่นพบบอร์นมัธได้ประตูชัยในนาทีที่ แปดสิบแปด จากเฟเดริโก เคียซ่า และตอกผาโลงด้วยบังโม นาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ เกมที่ สอง บุกเชือดนิวคาสเซิล ลิโอเอ็นกูโมฮายิงนาทีที่ หนึ่งร้อย เกมที่ สาม เบียดอาร์เซนอลฟรีคิกสุดสวยของโซโบสไลในนาทีที่ แปดสิบสาม ล่าสุดที่เทิร์กมัวจุดโทษของซาร่า นาทีที่ เก้าสิบบวกห้า ชัยชนะในช่วงท้ายเกม สะท้อนถึงสปิริตแชมป์ แต่ในกลับกันก็เป็นสัญญาณเตือนว่าเกมรุกยังไม่คมพอหากต้องเจอกับทีมใหญ่ หรือโดนสวนกลับเร็วมีสิทธิ์น้ำตาตกในเหมือนกัน สอง เกมรับเริ่มนิ่ง หลังเสียประตู สอง เกมแรก ตอนนี้เก็บคลีนชีท สอง นัดติด ฟานไดโกนาเต้เล่นได้เหนียวแน่น สกัดบอลกลางอากาศแทบไม่พลาด ทำให้อาริซงแทบไม่ได้เซฟยากเลย จุดนี้คือข้อดีของลิเวอร์พูล แต่ถ้าจะให้ทีมสมบูรณ์แบบต้องทำเกมรุกให้ดีขึ้นมากกว่านี้ สาม รถบัสของเบิร์นลีย์ สกอตต์พาร์เกอร์วางแผนเล่นเกมรับเต็มสูบ ปิดพื้นที่จนลิเวอร์พูลเจาะไม่เข้าแทบทั้งเกม แต่สุดท้ายการผิดพลาดจากการแฮนด์บอล ก็ต้องทำให้แผนรถบัสพังทลายอีกครั้ง ถ้าใช้เทคนิคนี้ต่อไปสิ่งสำคัญคือ สมาธิช่วงท้ายเกม เพราะไม่งั้นสิ่งที่ทีมสู้มาทั้งเกมจะสูญเปล่า สี่ บทเรียนของเคอร์เคส การตัดสินใจเด็ดขาดของอาร์เนอร์สล็อต มิลอสเคอร์เคสเล่นพุ่งล้มจนโดนเหลืองเร็ว ทำให้อาร์เนอร์สล็อตต้องรีบถอดออก เพื่อกันความเสี่ยงโดนใบเหลืองสอง ถือเป็นบทเรียนสำคัญของเจ้าตัวในเกมนี้ ต้องชื่นชมอาร์เนอร์สล็อตที่กล้าปรับเทคนิค ทั้งถอดโกนาเต้ส่งตัวรุกเร่งเสริมเกมบุก เคียซ่าเจ้าหนูลีโอ เจเรมี่พิมปง ลงมากดดันจนทีมได้ประตูสำเร็จ ห้า อิซักยังไม่พร้อมเดบิวต์ ดาวยิงค่าตัวสถิติเกาะอังกฤษ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ อเล็กซานเดอร์ อิซักยังไม่ได้ลงสนาม เพราะความฟิตไม่เต็มร้อย หลังจากขาดเกมแข่งไปเกือบ สาม เดือน อาร์เนอร์เลือกไม่เสี่ยง หวังปั้นให้พร้อมสำหรับเกมใหญ่กลางสัปดาห์ ที่พบกับแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นี่คือ ห้า ประเด็นหลังเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะเบิร์นลีย์หนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่สี่